สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาแกงหน่อไม้เด้อครับ แกงหน่อไม้แต่แกงแหนงมันยามนี้หน่อไม้มันสิแซ่บครับ มันสิมัน แซ่บหน่อไม้ยามนี้ เนี่ยกำลังน้ำกำลังสิเดือด เดี๋ยวต้มน้ำยานางจักหน่อยสิแกงให้เบิ่ง ก็คือเก่าล่ะครับ ต้มหน่อไม้จืดแล้วก็ตำข้าวเบื่อใส่ตำมะเขือใส่ แล้วก็ เฮ็ดน้ำยานาง น้ำยานางให้มันเขียวๆ แล้วก็ ใส่ กันกับข้าวเบื่อกับ พริก แล้วก็ เอาลงมาตั้งหม้อพยายามคนเพราะว่าข้าวเบื่อมันสิติดก้นหม้อ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง <coughs> กำลังเดือดเลย นี่ต้มน้ำยานางจักหน่อยแล้วสิแกงให้เบิ่ง แซ่บได้แกงหน่อไม้ยามนี่พี่น้อง นานแล้วบ่ได้ เฮ็ดหยังให้เบิ่ง วันนี้เลย ตัวเองก็บ่ค่อยสบายนำพี่น้องเป็นไข้หวัดไข้โอ้ย ไข้หวัดเล่นงานขนาด อากาศมันเปลี่ยนเพราะนครพนมเนี่ยอากาศ บางมื้อ2ฤดู3ฤดูก็มี <coughs> แต่ช่วงนี้ดีหน่อยมันอากาศ มันเย็นๆพอดีแล้วครับช่วงนี้ แกงหน่อไม้ไปพร้อม เบิ่งหลวงตาชื่นไปนำ <coughs> เบิ่งหลวงตาชื่นธุดงค์เพราะมื้อนี้เพิ่นสิเข้าบ้านแล้วมื้อนี้ เบิ่งไปนำ นะครับ เบิ่งหลวงตาชื่นไปนำ เมื่อวานนี้ก็ได้กราบเพิ่นอยู่ เพราะเพิ่นผ่านหน้าบ้านพอดีเมื่อวาน ได้กราบแล้วก็ถวายน้ำ ว่าเพิ่นเป็นพระที่ สิว่าจั่งใดล่ะ เพิ่นบ่รับ ไม่รับปัจจัย รถเพิ่นก็บ่ นั่ง รองเท้าเพิ่นก็บ่ใส่เพิ่นธุดงค์อย่างเดียวครับ ออกจากบ้านตั้งแต่ออกพรรษา ตั้งแต่ออกพรรษาแล้วก็ไปจนถึงนู้นไกลๆเลยถึงสระแก้วถึงปราจีนถึงไสพู้นเป็นจั่งโค้งกลับมา เพิ่นไปปีละเทื่อสองเทื่อบ่ได้ครับเพิ่นเดินธุดงค์ สะอ่อนเพิ่น <coughs> บัดนี้ใส่บวบพี่น้องเอาบวบใส่ให้บวบมันสุกจักหน่อย บวบสุกจักหน่อยแล้วก็ ใส่ ยอดมะอื้อ ยอดฟักทองนะครับ มะอื้อน่าเกลียดเนาะ <laughs> ว่ามะอื้อ นี่ยอดฟักทองนี่ยอดฟักทองอันนี้ เดี๋ยวจักหน่อยอย่างใส่เพราะอันนี้มันสุกง่ายอันนี้ ใบแมงลักพี่น้อง เดี๋ยวต้มบวบจักหน่อยก่อน <coughs> ให้บวบมันสุกจักหน่อยก่อน มื้อนี้สิพากินแกงหน่อไม้แซ่บๆมื้อนี้บ่ได้กินเหิงแล้วครับ แต่หน่อไม้ ยามฝนนี่ มันสิบ่ค่อยอันนั้นปานใดแต่ถ้าเป็นยามแล้งหน้านี่ มันสิแกงคันไปเก็บเอาไปหาเอา แหนงมันนะครับโป่งออกมาแหนงมันแหนงส่ำนิ้วมือส่ำหยังนี่ มาปอกแล้วก็ทุบๆๆแกงอู้แซ่บมันพี่น้องหน่อไม้ยามนี่ แต่มันก็หายากแน่ ก็บ่ยากพูดถึงก็บ่ยากดอกขยันแน่จักหน่อย <coughs> ก็บ่ยากปานใด ผมสิบ่มักใส่ปลาใส่หยัง บ่มักใส่ปลาใส่เนื้อใส่หยังสิบ่มักใส่ จักเป็นหยังบ่ค่อยมัก อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ ให้ ยอดติดตามมันขึ้นน่ะสิได้ไลฟ์สดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันจั่งคัก ซอยๆกันดันๆซอยๆกันโอ้ย ฟังแต่เมื่อวานนี้ก็ <laughs> ว่าสิแกงแต่วานนี่พูดถึงว่า ฟังแต่ท่าหลวงตาชื่น อยากกราบเพิ่นพี่น้อง ก็เลยบ่ได้แกงเลยมาแกงมื้อนี้ บัดนี้บวบมันไข่สิสุกแล้วก็ใส่อันนี้ครับ ใส่ ยอดฟักทอง ยอดฟักทอง ผักหลายๆมันแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่พวกนี้แหละบ่มีเห็ดหูหนูบ่มีฟักทองใส่ได้ใส่ยอดมัน ใส่ยอดก็แซ่บครับ แต่ ยอดบวบนี่มันจะจืด มันบ่แซ่บ ความรู้สึกของผมนะครับ ถ้าใส่ยอดบวบนี่มันสิบ่แซ่บมันสิจืด วันนี้ <coughs> น้ำปลาร้าเหรอครับ เดี๋ยวให้ ยอดฟักทองสุก สักครู่หนึ่ง <coughs> นะครับ แซ่บคักเด้อมื้อนี้เด้อ แซ่บอีหลีเด้อมื้อนี้ นานแล้วบ่ได้กินพี่น้อง ใส่ น้ำปลาร้า เดี๋ยวแกงหน่อไม้แป๊บนึงนั่งท่ากระเทิน ลูกค้ามาตัดผมพี่น้อง อันนี้ใส่ผงนัวนะครับ หน่อยนึง บ่แม่นจะไปหาคิดได้ว่าใส่หลายแซ่บหลาย ตายบ่ฮู้เมื่อเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยที่มันลูกค้าก็ได้ ยามเฮ็ดคลิปเฮากวนมากวนพี่น้อง <laughs> เขาเจ้ามักมา เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวแกง มันกระเทินมือ แซ่บพี่น้อง ใส่ใบแมงลักนี่ ใส่ใบผักอีตู่ ดูบาดนี้ชิมคักๆไป โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยัง
แกงหน่อไม้แป๊บนึงมันกระเทินมือ
บ่ได้กินข้าว
ข้าวเที่ยงบ่ทันกิน เอาแล้ว อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อครับเด้ออย่าลืมนะครับซอยๆกันเดี๋ยวไปตัดผมให้ผู้เฒ่าก่อน